สวัสดีครับลูกค้าครับเช็คของก่อนส่งครับเริ่มต้นจากระบบไฟแล้วกัน เดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะฮะ นะฮะ ปิดก่อนเดี๋ยวมันจะเสียเวลา ถัดมานะครับในส่วนของแขนแน่นๆดึงออกปึ๊บ แขนอีกข้างอยู่นี่นะฮะแขนเล็กแขนเล็กสองข้างครบเวลาดึงออก นี่ฮะ ดึงออกตรงๆกันครับด้านหลังก็ดึงออกตรงๆแบบนี้ระวังมันหัก ในส่วนของหัวรวมล่างคืออันนี้ ดึงออกตรงๆเดือยไม่หักนะครับสีม่วงอยู่ครบ สีม่วงอยู่ครบ ด้านหลังแบะออกสียังออกขาวอยู่นะฮะ ยังไม่ได้ออกเหลืองมากแต่เดี๋ยวสักพักฮะถ้าเก็บ ถ้าเก็บสักพักเนี่ยสีมันก็จะเปลี่ยนไปตามระยะเวลาแต่ตอนนี้ยังดูขาวยังดูดียังดูเนียนอยู่ ส่วนกิ๊บด้านล่างนะฮะสีม่วง อยู่ครบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ต่อมา เดือยแขนเวลารวมล่างนะฮะเอานิ้วเขี่ยดูแล้วยังแน่นๆอยู่ยังแน่นๆอยู่ กิ๊บขายังแน่น ต่อไปเป็นการเช็ดพ่นทำความสะอาดเพิ่มเติมครับ อ๋อจูเรนจิ เบอร์เก้าอยู่นี่ เนี่ยครับเบอร์เก้า ถ้าเปิดเสียงก็ ปกติครับ ถัดมาในส่วนของกิ๊บข้างขา ปกติครับกิ๊บฝั่งนี้ สามารถยก แบบนี้ได้ สามารถยก ได้ทั้งสองข้างเหมือนกันเนี่ยฮะ แน่นๆ ปึ๊บ ต่อไปเป็นการพ่นน้ำยาเคลือบและกันสนิม ใช้น้ำยา ดับเบิลยู ดี สี่สิบ เช่นเคยครับแบบนี้ ทำการพ่นในจุดที่มีแนวโน้มที่จะ สึกหรอง่ายพังง่ายให้มันแข็งแรงทนทานแบบนี้ครับ เดี๋ยวรีบเช็ดแล้วก็นำส่งให้นะฮะถ้าวันนี้ไม่ทันจะส่งให้พรุ่งนี้ เป็นการพ่นเคลือบเนี่ยฮะพอเช็ดปุ๊บก็จะเงาเงาสวยๆเช็ดไล่ฝุ่น จริงๆผมเช็ดทำความสะอาดไปแล้วฮะหนึ่งรอบก่อนที่จะเอามา โพสต์ขายหรือ นำเสนอลูกค้า แต่เพื่อเพื่อเป็นการยืนยันว่าผมเช็ดทำความสะอาดให้ เรียบร้อย เพื่อสร้างแรง เขาเรียกอะไรความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเรียบดำเนินการจัดส่งให้ครับขอบคุณมากครับ นี่ยังขาวอยู่ ขอบคุณมากครับลูกค้าสวัสดีครับ